วัสดีครับท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญล่ะครับเนี่ย ต้องย้ำว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีสองส่วน คือส่วนหนึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าคน ส่วนหนึ่งเป็นสำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ต้องตั้งคำถามวันนี้ก็ตั้งคำถามคือถามถึงสำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีนายชวนะไตรมาสเป็นเลขาธิการ มันเกิดอะไรขึ้นที่เอกสารสำคัญ หลุดออกมา สองสามครั้งซ้อน ครั้งแรกเนี่ย เป็นเอกสารที่คุณมีชัย ชี้แจงในฐานะพยานเรื่องปมแปดปีนายก เอกสารหลุด มันกระทบยังไงครับ มันกระทบต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนแง่ๆเลยครับเดี๋ยวจะมาดูว่ากระทบยังไง แต่ว่าจะขอลำดับภาพให้เห็นว่า เอกสารมันทยอยหลุดออกมายังไงก่อน หลุดชุดที่หนึ่ง เป็นเอกสารชี้แจงของอาจารย์มีชัย อดีตประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่ชี้แจงไปในฐานะพยาน สรุปคำชี้แจงที่เรารู้กันคืออาจารย์มีชัยท่านเห็นว่าการนับแปดปีของนายกประยุทธ์เนี่ยนับจากยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดไม่ได้ แต่ควรนับจากหกเมษายนหกสิบวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งถ้านับจากหนึ่ง หกเมษายนหกสิบก็เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ จะเป็นนายกครบแปดปีในวันที่หกเมษายนหกแปด นี่เป็นข้อสรุป แต่ในเอกสารของอาจารย์มีชัยเนี่ยยาวกว่านี้อ้างกฎหมายโน่นกฎหมายนี่มาตรานั้นมาตรานี้เป็นเรื่องของกฎหมาย ทีนี้พอเอกสารคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยหลุดออกมา ก็มีคำเผยแพร่ เอกสารออกมาอีกชุดหนึ่ง ชุดอะไรครับเป็นเอกสารเผยแพร่บันทึกรายงานการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าศูนย์หนึ่งวันอังคารที่สิบเอ็ดกันยายนหกหนึ่งเนื้อหาใจความก็คือระบุว่าการรับรองรายงานการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไม่ตรงกับสิ่งที่อาจารย์มีชัยทำเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ยุ่งไหมล่ะครับ เขาบอกว่ามันไม่ตรงกัน ทีนี้มาดูเอกสารหลุดชุดที่สอง เป็นเอกสารคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งให้ตุลาการส่งให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดยี่สิบสามหน้า มีแปดหัวข้อ สรุปคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์อ้าวผมสรุปให้ให้เป็นหัวข่าวท่านดูในจอ เปิดเอกสารสู้ปมแปดปี บิ๊กตู่อ้างตัดตอนปีห้าเจ็ดนับจากปีหกสิบจบปีที่หกแปด ตรงกันกับของอาจารย์มีชัย อดีตประธานร่างรัฐธรรมนูญ แล้วในตอนสุดท้ายเนี่ย เอกสารของพลเอกประยุทธ์เขาขมวดว่า ข้อกล่าวหาของผู้ร้องจึงไม่ถูกต้องตามหลัก ของกฎหมายและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบและไม่เป็นธรรมตามหลักนิติธรรม นี่คือเอกสาร สองสาม ชุดที่หลุดออกมาจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ มันงงกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าจงใจหลุดหรือมันหลุดยังไง ลองฟังคำอธิบายแบบน้ำขุ่นๆจากเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญคุณชวนะไตรมาสนี่แหละ ท่านเลขาชี้แจง เอกสารหลุดของอาจารย์มีชัย คำชี้แจงน้ำลายยังไม่ทันหายเหม็นเลยครับเอกสารของพลเอกประยุทธ์ก็หลุดออกมาเอาเอกสารของอาจารย์มีชัยก่อน ท่านเลขาบอกว่ายืนยันว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญและกังวลใจเป็นอย่างมากเนื่องจากเนื้อหากระทบผู้ให้ความเห็นและพาดพิงไปถึงคู่ความ จึงให้สำนักงานติดตามว่าเอกสารมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร แล้วก็บอกว่านี่ ที่ผ่านมาเมื่อมีเอกสารรั่วไหลในชั้นธุรการจะกำชับให้พึงระมัดระวัง แต่เมื่อมีการรั่วไหลก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้เกิดความรอบคอบและรัดกุมยืนยันว่าประธานไม่ได้นิ่งนอนใจท่านห่วงใยและรู้สึกเสียใจจึงให้สำนักงานระมัดระวังและดำเนินการตรวจสอบซึ่งจะเอาผิดใครได้หรือไม่ได้ต้องรอดูผลก่อนการสอบสวนก่อน ฟังดูเหมือนกับเลขาธิการ ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับเรื่องนี้ ฟังดูเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการกำชับกำชาให้ระมัดระวังเท่าที่ควร ถ้าระมัดระวังกันจริงจังเอกสารหลุดมันจะหลุดซ้ำหลุดซ้อนออกมาแบบนี้ไม่ได้ ทีนี้ก็มีคำถามตัวโตๆถามว่า เอกสารหลุดเนี่ยมันมีผลอะไรตามมามีสิครับ โดยเฉพาะผลต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคน ที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้น ผลยังไงครับ ท่านลองนึกตามดูนะ ถ้าในสิ่งสุดท้ายเนี่ยถ้าตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากวินิจฉัยออกมาเป็นคุณต่อพลเอกประยุทธ์และวินิจฉัยตรงกับความเห็นของอาจารย์มีชัย คือไปต่อได้อีกจนถึงปีหกแปดแล้วมันจะเป็นยังไง ก็เปรียบเทียบว่าถ้าเอกสารของความเห็นอาจารย์มีชัยไม่หลุดออกมาเนี่ย ประชาชนที่รับฟังเหตุผลของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เขาจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งคือเขาจะเชื่อว่านั่นเป็นความเห็นของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เป็นความเห็นทางตัวบทกฎหมาย เมื่อฟังคำวินิจฉัยแล้วเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้ แต่ดีกรีความเห็นแย้งมันจะไม่รุนแรงมาก เพราะถือว่าถึงที่สุด ก็จบ แต่ว่าถ้าฟังคำวินิจฉัยนั้น แล้วเห็นว่ามันตรงกับความเห็นของอาจารย์มีชัยที่รั่วออกมา มันเป็นเรื่องไหมล่ะครับ เพราะมันจะเดินไปสู่ความรู้สึกที่ว่า ตัดสินไปตามโผตัดสินไปตามคำวินิจฉัยตัดสินไปตามคำชี้นำเอกสารหลุดมันจึงกลายเป็นความกดดันต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่ว่าเห็นไหมล่ะครับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วยิ่งในภาวะอย่างนี้ ภาวะที่การเมืองมันอยู่ในสภาพของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันแบบนี้ แล้วอยู่ในช่วงที่วงการตุลาการ ก็ถูกนินทาว่าร้าย ท่านก็รู้กันอยู่ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่สำคัญที่สุด ผลการวินิจฉัยอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ย ถูกระบุว่าให้มีผลผูกพันกับทุกองค์กร แปลว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนในบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลาย แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละที่ชี้เป็นชี้ตายทางการเมืองได้ ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย การเมืองสองซีกสู้กันแทบเป็นแทบตาย เอาชนะกันไม่ได้น็อกกันไม่ลงเพราะทั้งสองฝ่ายมีกองเชียร์ไม่มีใครยอมใคร แต่พอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาไม่กี่หน้าไม่กี่บรรทัดเรื่องมันจบเลยครับ จบไปตามคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหมล่ะครับว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ ของศาลรัฐธรรมนูญคำศักดิ์สิทธิ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เห็นหรือยังล่ะครับว่าการปล่อยให้เอกสารรั่วออกมาเนี่ย มันไปทำลายความน่าเชื่อถือและความศักดิ์สิทธิ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผมเคยบอกว่าในบรรดา คดีต่างๆที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยเนี่ย คดีปมแปดปีนายกนี่แหละเป็นเผือกร้อนมากที่สุด เป็นเผือกร้อนที่อยู่ในมือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมากที่สุด แล้วคราวนี้พอ